ต้นยางพารา นี่ไม่ใช่แค่กรีดยางขายได้แล้วนะพี่น้อง ล่าสุดเนี่ยใช้ค้ำประกันเงินกู้ได้แล้วด้วย ยางพารามันผันตัวเป็นนายหน้าการเงินเฉยเลย กระทรวงเกษตรเนี่ยเขาไม่เล่นนะ ปีนี้เขาจัดเต็ม เตรียมแจกโฉนดต้นยางพาราให้กับเกษตรกรไทย เอาไปขอกู้กับ ธ.ก.ส. ได้แบบถูกต้องตามกฎหมายด้วย ก่อนจะคิดว่ามันเวอร์ไหม โฉนดต้นไม้มันคืออะไร มันก็คือเอกสารที่ออกโดยรัฐ รับรองว่าต้นไม้ในสวนของเราเนี่ยมีมูลค่า และสามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ ง่ายๆก็คือว่าปกติกู้เงินต้องมีโฉนดที่ดินใช่ไหม แต่ตอนนี้มีแค่ต้นยางก็สามารถยื่นกู้ได้ และที่พีคไปกว่านั้นเนี่ย ต้นยางพารายังได้สิทธิ์ก่อนใครเลยนะ เพราะกระทรวงเนี่ยเขาเริ่มจากยางพาราก่อนเลย ใครอยากรีบไปยื่นขอให้จดไว้เลย 14 พฤษภาคม 2568 นี้ คิกออฟอย่างเป็นทางการ ที่ศูนย์ส่งเสริมอาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นเนี่ยโครงการก็จะขยายไปทั่วประเทศนะ ใครมีสวนยางเตรียมตัวได้เลย ไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะเดินเข้าป่าไปตัดยางแล้วก็ยื่นกู้กันได้เลยนะ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ คุณต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ซะก่อน คุณจำเป็นต้องเป็นเจ้าของนะ หรือเป็นผู้ครอบครองสวนยางแบบถูกกฎหมาย และคุณต้องมีต้นยางอยู่ในพื้นที่ที่ประเมินมูลค่าได้จริง แบบนี้คุณจึงจะสามารถขอโฉนดต้นไม้กันได้ แล้วจะได้โฉนดยังไง ไม่ยากนะ มีแค่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ย กยท.เขาจะลงพื้นที่ไปประมูลมูลค่าต้นยางในสวนของคุณ ขั้นตอนที่ 2 จะออกเอกสารรับรองนั่นแหละ เป็นโฉนดต้นยางพารา และขั้นตอนสุดท้าย เกษตรกรอย่างคุณก็เอาเอกสารเนี่ยไปขอยื่นกู้กับ ธ.ก.ส. ได้เลย ง่ายแบบนี้ ใครมีสวนยางก็คือทองแท้ในมือนี่เอง แล้วการมีโฉนดต้นไม้เนี่ยมันดียังไง แน่นอนว่ามันมีดีเพียบเลย สามารถจะเปลี่ยนทรัพย์ที่ไม่มีเอกสารเนี่ยให้มีมูลค่าทางการเงิน ไม่ต้องเอาที่ดินไปค้ำแล้วนะ เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม และเกษตรกรตัวเล็กเนี่ยก็มีสิทธิ์เข้าถึงสินเชื่อได้เหมือนคนอื่นด้วย แต่อย่าเพิ่งดีใจจนรีบไปกู้ซะเพลินนะ เพราะมันเองก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกัน ต้นไม้จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ผิดกฎหมายนะ เช่นป่าสงวนหรือว่าพื้นที่ผิดเงื่อนไขอันนี้ไม่ได้ โฉนดต้นไม้เนี่ยมันยังใหม่มาก อาจจะมีข้อจำกัดนะ เรื่องการใช้กับสถาบันการเงินอื่นๆ และสวนเนี่ยต้องดูแลให้ดี ถ้าต้นยางเกิดล้มตายหรือว่าถูกตัดไป โฉนดก็หมดค่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะกู้ ดูต้นยางให้มั่น ดูอนาคตให้พร้อมซะก่อน โฉนดต้นยางพาราถือว่าเป็นทางเลือกใหม่นะสำหรับเกษตรกร สามารถเริ่มใช้ได้แน่ในวันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไป ขึ้นทะเบียนกับกยทแล้วขอประเมินต้นยาง แล้วก็ใช้เอกสารสำคัญนี้แหละค้ำสินเชื่อกับธกสได้เลย ใครมีต้นยางอยู่บ้าน ตอนนี้ไม่ใช่แค่ยางแล้วนะ แต่ให้เงินกู้ได้ด้วย ถ้าคุณหรือพ่อแม่ที่บ้านมีสวนยาง รีบเช็คข้อมูลด่วนนะ เข้าเว็บไซต์ของการยางหรือไปที่สำนักงานกยทใกล้บ้าน แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งให้กับญาติพี่น้องรู้ข่าวด่วนนี้ด้วย ต้นไม้ของเราวันนี้กลายเป็นโฉนดได้จริง